ผมตามหาคุณตั้งนานคุณไปไหนมาเนี่ย
นั่งนี่นั่งนี่เฮ้ย มาไงเนี่ย
เฮ้ยผมมาผมมาจากสวีเดน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผมตามหาคุณตั้งนานเนี่ยผมจะเอาอะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่
มายังไงเนี่ย
ปลาดิบ
เขา เขาเรียกว่า ปลาแซลมอน
อ๋อปลาแซลมอนผมเอาปลาแซลมอนให้คุณกินนะเนี่ย
แต่ แต่ในชีวิตนี้ถ้าคุณไม่ให้ผมกินผมคงไม่มีปัญญาที่จะได้กินหรอก
เออถ้างั้นคุณกินแต่นี้ไปก็พอ
วาซาบิ
วาซาบิ
ไป
อ๋อ
คุณเอามาให้ผมทำไมเนี่ย
เอา ก็ไม่ให้คุณไงผมซื้อมาฝาก
ทำไมคุณรู้ว่าผมหิวข้าวอ่ะ
เอาไม่รู้อ่ะเอากิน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 เยอะๆ
ขอบคุณนะ
ทำไมอ่ะ
ที่เวลาผมหิวข้าวเวลาผมไม่มีรถไปที่ไหนเวลาผมไม่มีอะไรคุณช่วยผมตลอดเลย
เอา ก็ช่วยกันช่วยกัน
ขอบ
ส่งมันส่งมันเป็นขัดขัดมา
ขอบคุณจริงๆนะ
ฮะ
คุณอ่ะ ดีกว่าคนที่อยู่หน้าเวทีอีก
ทำไมคุณไปว่าอย่างนั้นอ่ะ
คือคนถ้าคุณมองตาผมคุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมหิวข้าวผมไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
พี่หน้าเวทีเขาก็รู้
ที่หน้าเวทีเขาไม่เห็นมีข้าวมาให้ผมกินเลยไม่เหมือนคุณเลย
ไหนคุณคุณลองขอขอขอข้าวพี่เขากินสิ
ขอข้าวหน่อยครับขอข้าวหน่อยครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะเรามานั่งกินด้วยกันไหม
เออกินกินกิน กินเลยกินเลย โอ้คุณชอบกินเหรอ ชอบเหรอ
โอ๊ย
เอ้ย
คุณป้อมผมผมผมทำไม่เป็นครับ
อ๋อได้เดี๋ยวผมลองให้กินนะครับ
โอ๊ยเจ็บมือ รู้สึกว่ามือไม่มีแรง วาซาบิครับมัน ตายครับ ภูมิแพ้ขึ้นนะ เยอะเกินไปไหม โอ้ขอบคุณนะ ว้าวน่ารักจัง ขอบคุณนะขอบคุณนะ โอ้
เสร็จแท้เอาละวาซาบิบางไง โอ้ แซ่บครับวะเนี่ย โอ้ เป็นไงเป็นไง อร่อยจังเลย คุณเป็นยังไงบ้างเนี่ยทำไมคุณมานั่งอยู่กระท่อมคนเดียวเนี่ย เอาคุณเป็นอะ
ฮะ วาซาบิมันขึ้น
อ๋อมันขึ้นไปไหนอ่ะ
ขึ้น ใจ
เอามันไม่ได้ขึ้นดังเหรอ
ขอบคุณนะที่อยู่กับ เรามาโดยตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยบินกลับมาจากเดนมาร์กก็มาหาเราแล้ว
เมื่อกี้ผมบอกว่ามาจากสวีเดน
เหรอ เราพูดผิดประเทศ
อ่ะเอ้าแล้วนี่กลับมาจากไหนเนี่ยฮ่องกงเหรอ
อืมพม่า
อ๋อมาจากพม่า
เฮ้ยเราอยากดีดกีตาร์เล่นจังเลย
เอ้าไม่มีกีตาร์
เอา มันดึงดักเอา
อย่าว่าถอดเสียนตำอ่ะ
โอ้ ขาดไหม
โอ้ขาด
กางเกงผมขาดแล้วตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวเราหากีตาร์โปร่งก่อน
โป่งกีตาร์ไม่มีมีไหม
ไม่มีกีตาร์โปร่งเหรอเรามานั่งร้องเพลงกันดีกว่า
ได้เดี๋ยวผมเป็นมือกลองให้ก็ได้
ทำไมเขาไม่ตอกลงไปให้มันสุดน้อยเนาะ
อ่ะ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา
บอย
อะไร
คุณแกมันเข้ากับบรรยากาศหน่อยสิ
นี่แหละมันเข้าสู่แล้วผมว่า
คุณรู้ไหมว่าบรรยากาศวันนี้มันควรร้องเพลงอะไร
ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนลังหนู ใช่หรือเปล่าเนี่ยเราอยู่บรรยากาศเถียงนานะเนี่ย
ไป เราอยู่ด้วยกันสองคนนานๆทีแบบนี้เราต้องร้องให้มันเข้าบรรยากาศหน่อยสิ
อะไร ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างก็ตั้งเต็มตา ตอน
ไปไป ไป ไปอย่า
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ยังไม่ถึงท่อนมันเลยนะเนี่ยขนาดร้องขึ้นต้นเฉย
ผมจะร้องเพลงนี้ รู้ไหมเธอสวยจะมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้ใคร รู้ ไหม
ๆขอบคุณครับ
รู้ไหมว่าฉันแอบเก็บเธอนั้นไว้ในหัวใจ เธอเป็นดอกไม้ของคนข้างทาง เหมือนดวงจันทร์อยู่บนฟ้าไกล เอื้อมมือไขว่คว้าไม่ได้ แค่เพียงมองให้ชื่นหัวใจได้เพียงเท่านี้ หลายหลายคราวอยากจะทักทายต้องคอยห้ามใจทุกที รู้ตัวดีว่าเราห่างกันแค่ไหน เหมือนจันทร์อยู่บนฟ้า ที่ฉันเฝ้ามองทุกวัน ได้เก็บเอามาฝันแค่นั้นก็สุขแล้วเรา ฉันรู้ดีว่าเธอคือจันทร์ส่วนตัวฉันก็เพียงน้ำเน่า ไม่มีเพียงเงาจากจันทร์ไกลๆก็พอ เออเออเออ
เฮ้ย
เออ
เป็นอะไรเนี่ย
แมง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 เข้าตาเขา
แมงอะไร
แมงเข้าตาผม
แมงอะไร
แมงเข้าตา
แมงจีซอนเหรอ
เขา
โอ้ย
แมงแมง
เอาเอาออกออกออก
เอาเอาเอาออกหน่อย
โอ้ย
เร็วๆมันเข้าเยอะมาก
มันสีเฮียมันสีเฮีย มันมันเข้ากี่ตัว
ดูดู ตีตีตีให้หน่อยตีให้หน่อยโอ้ยโอ้ย ไปเร็วๆสิ เออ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 
เฮ้ย มีแมงสิบแปดตัวอยู่ในนี้
เข้ามาดูใกล้ๆเร็วๆมันเห็นไหมเนี่ย เข้ามาดูอีกขยับเข้ามา โอ๊ยโอ๊ย
ขาเป็นอย่างอะไรเนี่ย
โอ๊ย ถ้าปล่อยอีกนิดนึง เขาจะตายเร็วๆมีไหม
เห็นแล้ว
โอ๊ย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 ตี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 หน่อยตีหน่อยตีหน่อยเร็วๆไปไป
สีอะไร
ตีหน่อย
โอ๊
ตี
ย
ตีหน่อยเร็ว
ไม่มีอะไร
โอ๊ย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 
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาก็มาด้วยกันรถก็รถคันเดียวกัน
กูซามาอยู่กันสองคนหาขวบเงย
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้
อ้าวแมงออกตึงว่ะ
มันบ่ใช่
แม่สิบแปดตัวออกไปละ
มันบ่ใช่ เห็นบ่เนี่ยคือไปให้เรียกผู้เดียว
เป็นพี่ไหม
เป็น
เลี้ยง
เออ
มา รู้ไหมว่าเวลา กว่าพี่จะได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันนานขนาดไหนเจนนี่
ไม่รู้สิมาคนเดียวไม่ได้มากับมาร์ค
เอ้ย นี่ยังไม่มีใครส่งให้เขาเลยนะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นเป็นอะไร
โอ๊ยเอาไป
ออกออกแล้ว
เนี่ย
นี่ลูกใครอ่ะ
เลี้ยงเองด้วย
ลูกเจนนี่กับมาร์กเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่น้ำหนักกับปุยฝ้าย
แม่ทรพี จำลูกตัวเองไม่ได้
ใคร
ลูกเราเนี่ย
ใครอะไร
นี่ปุยฝ้ายนะน้ำเหนือ
เอาหลง อันนี้คือปุยฝ้ายนี่น้ำเหนือ จำลูกตัวเองไม่ได้ นั่นไม่ใส่ถ่านมาซะด้วย
ไปไหนอะ
บอกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าใส่ถ่านใส่ถ่าน
ผมว่าใส่ท่านี่เบิด
โอ้
ลูกก็ไม่เลี้ยงแถมยังมีหน้ามาสวีทกันอีก
มันคือจมดีแต่ว่าอีนั่งนี่ไหม
เออ
เรียกกระไห้เงินเดือนจุตัว
อยากเล่นเกมไหม
ฮะเกมอะไร
อยากอยากเล่นเกมไหม
เกมอะไรอีก
เกมอะไร
เอ้ยเดี๋ยวหาเกมมาให้เล่นขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ
โอ้ยฝรั่งดองเอ้ย
เอเชียเอ้าเสียงหมามันจะใส่วะ
มามันก็ขอมาน้ำครับทุกคน
เสียงหัวเราะ
เอ้า
เสียงอะไรนะ
เสียงหัวเราะ
เอาไปสิ
คือขักเห็นบอยอ่ะ
เตะหน่อยของหน่อยบ่วะ
ไอพี่ตี
เล่นเกมอะไรเนี่ย
เล่นเกมง่ายๆไม่ยากกินน้ำ
อ๋อกินน้ำ
ใช่เป่าเป่ายิ่งฉุบกันใครใครอะไรก็ได้กินน้ำ
ไม่ใช่ปลาอิ่มแล้วเหรอกินทุกวันไม่ใช่น้ำอ่ะ
ไม่อิ่มหรอก
น้ำเปล่าต้องกินทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่า
ฮะ
น้ำอะไร
นะ
แต่เขาเขากินเขากินน้ำน้ำมันเหนียวน้ำเจเล่เขากินเขากินเจเล่
น้ำอะไร เรื่องจังไรดิบ่มีไผทอ
อะไรน้ำอะไรอ่ะ
ให้เป่ายิงฉุบกัน
อืม
เดี๋ยวจะบอกเป่ายิงฉุบกันก่อน
อ๋อ
เป่าเลย ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงอุ้ย
คุณจะออกอะไร คุณคุณจะออกอะไร
เอ้ยเป่าเถอะเป่า
ออก
คุณจะออกอะไร
เป่าเถอะ
กระดาษ
อ่ะคุณออกกระดาษเนาะ
เอายังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
โอ้แพ้แล้ว
โอ้ยคนชนะได้กินน้ำ
อ้าว
อ้าว
คนชนะได้กินน้ำ
ตาเป็นอะไรเจนี่ตาเป็นอะไรเนี่ย
แมงเข้าตา
ที่คุยกันไว้เนี่ยที่คุยกันไว้คือคุณไม่เห็น
คนแพ้ไม่ใช่เหรอเรื่องกินอ่ะ
คนชนะได้กินน้ำไปเรียนที่ไหนมาเป่ายิงฉุบชนะได้กินน้ำ
เอาใหม่เอาใหม่เอา เพื่อเพื่อเป็นกันไอ้นี่ไอ้สมัยฉันอ่ะจับไม่อ่ะจับไม่เย้าไม่สั่นเลย
โอเคได้ ได้ขอไม้ยาวไม้สั้นหน่อยค่ะ
อืม เอามา
ไม่เคยแกล้ง
เออใช่แกล้งแน่นอนเนี่ยรู้จักทรงแล้ว
กางเกงขาดบาดโอ้ย
โอ้ยไอ้ไปนั่งขับอีกไหม
จับไม้สั้นไม้ยาวนะ เอาจับเลยนะเอาจับเลย
โอเค
เดี๋ยวแล้วกติกาคนจะได้ไหมสั้นหรือไม่
เออจับจับ
อ่ะ
ยาว
ก่อน
จับเร็วเอาพวกนี้เอานี่
จับก่อน เออเอาจับก่อน
เอา
กติกามันเอาไม้สั้นหรือไม่ยาว
เอาจับโต๊ะมวย
อ่ะจับจับเลยไม่ต้องถามเยอะไม่ต้องถามเยอะ อ่า
อ่าอ่าอันนี้ดู
ปาดบีบขึ้นใหม่ไป
อ่าไหน
ดูสิ
เลยห้องไม่เดียว
เทียบกันสิ
เอาผมยาวกว่า
เห็นไหมคนได้ไม้สั้นคนได้ไม้
เอาตรงนะผมก็ต้องยาวกว่าอยู่แล้วจะให้ปลายไปเอา
โอ้
จะให้ปลายไปเอาอะไรมายาว
ที่หลังอย่าถามนะที่หลังอย่าถามนะว่าผมหยาบได้ใคร
นี่อ่ะ
คนได้ไม้ยาวไม่เหรอต้องถูก
คนได้ไม้สั้นก็ คนได้ไม้สั้นได้กินน้ำ
ไม้สั้นเหรอ
อ่ะ เอาแพ้อีกแล้วเว้ย เอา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 
อืมอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำพูดความจริง
เอาละ
เอาละแบบนี้
กูถามมึงนี่แหละเอา อืม
เฮ้ยเฮ้ย มันบ่ใช่มันบ่ใช่
ตอบแตกมาซะเนาะ
เอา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 
น้ำพูดความจริงเพราะฉะนั้น คนที่ไม่ได้กินก็ต้องเป็นคนถาม
มันคือนั่นเปิดแต่จะได้เดินนำ
เทียมเปิดขวดน้ำเนี่ย
โอ้
สอบมุกมาแต่เฮือนไปเลยเนี่ย
การที่จะเปิดก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูอ่ะ
โอ้ยแล้วเป็นยังไง
โอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่ได้กินดอก โอ้ กิน เอาถามถามถามสิถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินไรปั่นโอ้โห
ถาม โอ้ เหมือนเหมือนหิวมาจากบ้านน่ะ
อย่าบอกนะว่ากินหมด ทำไมคุณไม่บอกผมถ้าคุณหิวน้ำขนาดเนี้ย คุณก็บอกผมสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กินเยอะขนาดนี้ต้องพูดความจริงมากๆแน่ๆเลย
เฮ้อหิวน้ำ
กินขนาดนี้ไม่ต้องให้เจนนี่มาให้เอามาให้กินก็ได้น้ำผมเยอะอยู่บ้านนะ ในตู้เย็นอะผมแช่เยอะมาก
น้ำในตู้เย็นน่ะเหรอ
เออ
มีแต่น้องออฟเป็นคนแช่
ผมผมกับน้องออฟน่ะแช่
เออ
เยอะเยอะมาก
เอ้ยถาม
อ่ะ
ถาม
ถามกี่กี่คำถาม
ถามถามถามกี่คำถามก็ได้ กี่คำถามก็ได้เอาสักสามพอสาม
อ่ะ
หลายเสีย
สาม
เอาแต่คำถามเดียวพอ
เอาคำถามเดียวพองั้นสำคัญสำคัญเลย
ถามเดียว อ่ะ
อืมแฟนชื่ออะไรวะสิ
มันพูดความจริงใช่ไหม ผมจะถามคุณว่า
แฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
ไม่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 เอาเนอะ ถือซะว่าผมไม่ใช่นุกนะ ผมเป็นนักข่าว
เออ
อ๋อ
คุณหวั่นหวั่นไหวบ้างไหมครับ
อันนี้คือถามคำถามเดียวใช่ไหมครับ
คำถามเดียวคำถามเดียวสั้นๆห้วนๆ คุณหวั่นไหวบ้างไหมครับ
ก็ วันไหมวันไหมกับอะไรครับ
คุณหวั่นไหวกับอ้าวผมผมไม่ใช่นุกนะ คุณหวั่นไหว คุณหวั่นไหวกับ
ชอบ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 
กับคนที่อยู่คุณตลอดบ้างไหมครับ
เออ
ยอดผา
นกนก ว่าย
เอ้า อย่าง
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
คุณหวั่นไหวกับคุณนุกธนดลบ้างไหมครับ
ผู้ใดละเออนั่นล่ะนะ โอ้ยก็จังใดเด้อนี่ กับคุณนุ๊กธนดลใช่ไหมครับ
เออคุณคุณอ่ะรู้อยู่ว่าคุณเป็นเพื่อนกันแต่ว่า
ครับครับครับ
อ่า
ผมอยากจะถามว่าคุณมีบางช่วงที่หวั่นไหวบ้างไหมอ่ะ
สักนิดสักนิด
วันวันไหมกับเขาเหมือนรู้สึกเหมือนรู้สึก
รัก
ละอ๋อ
อ่ะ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 ซอฟซอฟ รู้สึกดีรู้สึกดีอ่ามากกว่าเพื่อนอ่า
รู้สึกดีมากกว่าเพื่อน เออ กับคุณนุ๊กธนดลก็ในความที่มันเป็นเพื่อนใช่ไหมครับ
อ่า
เป็นเพื่อนกันมาก็มันจะมีอารมณ์ที่เป็น
อุ้ยอุ้ย
อะไร
มีอารมณ์ด้วย
แล้วผมพูดอะไรผิดเนี่ย
โอ้ย มีอารมณ์
อารมณ์ที่เป็นเพื่อน
โอ้
อะไรอีกเนี่ย
โอ้มีอารมณ์แล้ว
อารมณ์ในความเป็นเพื่อนไงครับอารมณ์ที่เป็นเพื่อนกันคือหยอกล้อกันแบบนี้อ่าก็มีในฟีลลิ่งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีในมุมที่
โอ้ โอ้ อ่าอ่า
อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ
รักรัก
เป็นสาวอะไรเนี่ย
เอาตอบเร็วๆอ๋อรู้สึกดีด้วยบางบางครั้ง
อาจจะมีรู้สึกรู้สึกดีด้วยครับนิดหน่อยอ่า ครับ
เออกูที่ตอบได้เนาะ
เออ
อืม
อย่าเรียนยากครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแหละรู้สึกดีก็รู้สึกดีตอบแบบดาราก็รู้สึกดีด้วยครับ
อืม
เออ
อ่ะ
รู้สึกก็ก็รู้สึกดีด้วยอะครับ
ถ้าตอบถ้าถ้าตอบแบบพี่ไหมไทยล่ะ
โอ้ย ใบไทยเขามาดูเถอะน้อง ไอ้ก็รู้สึกดีนั่นล่ะ ไอ้เล่นไปซื้อมือดีพูดคำว่ารู้สึกดีจริงๆเล่นไปทุกวันนี่ก็รู้สึกดี ถ้าไม่รู้สึกดีคงไม่เล่นหรอก
นี่
อืมเอา